ท่าปรมโยคาวาจรท่างหลายระยะโยมพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปขอท่านหลายโปรดสดับเรื่องราวของนรกแด้ความจริงเรื่องนรกดีเราก็พูดกันมามากแล้วก็ขอท่านหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงนรก ตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าอรมที่ไม่ได้รับฐานะในการมอบหมายถ้าเราทำไปอย่างนั้นนั่นมันเป็นปัจจัยของมรรคดังนั้นหากว่าท่านหลายเห็นเพื่อนสมณะด้วยกันพลาดพลั้งไปในด้านนี้ถ้ามีโอกาสที่พอแนะนำได้ถ้าท่านผู้นั้นไม่ถือตัวเกินไปก็ควรจะให้ใน ให้มีความเข้าใจว่าการกระทําอย่างนั้นมันไม่พ้นนรกหลายหลายร้อยขุมนี่แน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใจของท่านบนนั้นเป็นใจหยาบแล้วก็เป็นใจที่ประกอบไปด้วยความชั่วหุ้มห่อไว้มากจนกระทั่งไม่รู้ว่ากิจใดเป็นภาระของตนหรือไม่ใช่แต่ถ้ว่าเป็นการบังเอิญถือว่าเป็นความดีอย่างยิ่ง ผมเห็นพระก็ดีเน่งก็ดีบรรดาพิสุจะบรนดาญาติโยมชายหญิงก็ดีตั้งอยู่ในความประพฤติธปฏิบัติที่ดีคนคนเรียกว่าค,น,คนรักควรสนเสริญแล้วบางทีได้ฐานะที่ท่านหลายยังเป็นปุถุชน <c oughs> ทั้งนี้ผมก็ม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระอรียเจ้าก็ยังต้องระมัดระวังไว้รักษากำลังใจไว้ด้วยดี ย้ายกิตใดที่ไม่ใช่หนะ้าที่ไม่เกิดขึ้นถ้าจิตของเรามีความกำเริบคิดว่าคนนั้นเขานินทาเราคนนี้เขาว่าเราคนนั้นเขาด่าเราคนนี้ไปทุจรายเราอย่างนี้แล้วก็ทํายังไงเสียก็มีหวังว่าไปนระกแน่นอนเพราะจิตของเรามันขาดพรม,มีหารสี่ขาดเจรณะสิบห้า 15, ขาดบาร,รมีสิบขาดอิทธิบาทสี่ คำว่าขาดเจรณะสิบหขาดบาร,รมี10บก็คือไม่มีศินขาดเสร็จแล้วท้องสมงรายการนี้ถ้ามีศินสมบูรณ์ถ้าเราขาดอย่างนี้อารมณ์เลวอย่างนี้คำว่าสินหรือคำว่าความดีไม่มีเลยก็จะต้องลงนรกกันแนะ่วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษเรียกว่าสุนัขขาดนรกไสุนัขขานี่ครับแปลว่าเล็บงาม นรกคุมนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำร้ายนารกคุมนี้ทังกล่าวว่ามีไว้สำหรับคนปากร้ายชอบติคนโน้นชอบติคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้ แล้วก็มีรมคิดอยู่เสมอคนที่มีปากร้ายแบบนี้ก็ต <c oughs> ้องเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนคน, ar, คน aya, ี้เขานินทาเราคนนั้นอิจฉาดิถิยาเราอย่างนี้เป็นตน้นถ้าอรมอย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มีปากร้ายยิ่งกว่านั้นก็ดาบิดามารดาดาสมณชีพรามที่ทรงศีล ถ้านงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้นดูท่านกบิละพิคุนี่ก็ต้องเตือนไม่นะสำหรับกบิละพิคุความจริงผู้เราฟังกันเป็นปกติแต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบา้างหรือเปล่าชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัวว่าดี งานที่ไม่ใช่หนะ้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้มีไหมนี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผูใ้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากำลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหมถ้าสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ได้ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควร ตอนนี้ไปก็มาฟังข้อเรื่องนรกขุมนี้ซึ่งเป็นนรกบริวายโมโลกิยะน,นรกท่านกล่าวว่ายมโลกิยะน,นรกขุมที่เก้ามีชื่อว่าสุนัขนรกในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยสุนัขและกุสุนักก็เป็นสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมียมมากเป็นหลายฝูง ปริมาณนับไม่ได้ที่มีไว้ก็เพื่อแต่ว่าที่ท่านจำแนกบรรดาสุนัขหรือว่าหมาในรกพวกนี้ไว้มีอยู่ห้าจำพวกเดียกันคือหนึ่งหมาในรกดำหรือหมาสีดำสองหมาสีขาวสามหมาสีเหลืองเอ๊หมาสีเหลืองนี่หมาพระมัง น่ากลัวพระจะตกนรกไปเป็นหมาสีเหลืองสี่หมาสีแดงห้าหมาสีด่างนี่ถ้าจะแม่ตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดให้ฟังหรือว่าผมไม่เห็นนรกจะเข้าใจว่าอย่างนั้นนี่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าทรงสอน บรรดาหมานรกทั้งห้าจำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมากเราต่างบอกว่าหน้าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวหน้ามันกัดไม่เลือกมันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ดา่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือกเดี๋ยวไม่เลือกว่าใคร <c oughs> เห็นหน้าเขามาไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราสมหมด นี่พวกมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกันบางทีเราทำไอ้คนเรานี่มันแปลกถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเข้าไปตําหนิตีเตียงเข้าว่าเราชั่วไอ้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทําความดีคนทีก็มีความดีนะไม่มีใครเขาติ ถึว่ายติเขาก็ไม่สะเทียนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกด่าถูกว่าถูกนินทาท่านก็เฉยในคนดีเซะแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่วแต่สําหรับคนชั่วบางทีเขาไม่ติไม่ด่าไม่ว่ากนนึกว่าเขาติเขาด่าเขาว่าตนเพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรกไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทาง จะทาตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกด้วยอารมณ์คนนรกให้ดีนะท่านกล่าวต่อไปว่าเจ้าถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลาไอ้เจ้าหมาในรกนี้มันไม่มีเวลาพักจะไปหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนะั้นไม่มีถ้าท่านกล่าวต่อไปว่าถึงภาวะอะไรถ้าเหมือนเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อ ถ้าว่าอย่างนั้นแล้วนอกจากจะมีหมานนรกดังกล่าวแล้วนรกคมนี้นอกจากจะมีหมาท่านกล่าวว่านรกคมนี้คมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีูงแรงฟงกาไอแรงกานรกนี้ก็มาอีกแล้วมากเหมือนกันแรงกานรกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาดคือว่าปากของมันเป็นปากเหล็ก และที่ตีนของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟโชนปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กเหล็กร้อนเท้าก็เท,ท้าแดงโชนเป็นเหล็กไฟร้อนแลดูน่ากลัวมาก็หมาท่านเลี้ยงมาอยางงี้เสเรยไม่ไม่ต้องไปแลดูก็ดมันโกรวอยู่แล้วเมื่อบันเห็นสัตวนะ์นรกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิก ที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้างก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกกันแล้วกันไอ้ไม้ก็กัดไอ้รงกายก็จิกแหมก็แย่ทีทําให้ร่างกายของสัตว์นั้นทารกทั้งหลายเหล่านั้นกระจายกระจายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอะไรอร่อย แต่การทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อเนื้อหมดไปก็แท,ทะกระดูกกระดูกเขี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แม้ไม้ก็แทะใหม่เจ้าแร่โยกามันก็จัดการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมแม่ผมอ่านตอนนี้แล้วก็ใจเสียเออก็ดีเหมือนกันนะ ที่เราคุยกันแบบนี้สําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิย่องลงไปดูบ้างปอะไรแต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกในวิธีให้แต่หากว่าถ้าจะลงไปในรกก็ไปสำนักของพระยายมไปดูบัญชีของเราซะก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกมันมีอะไรอยู่บ้างและจะได้จัดก,การแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้น หรือว,ว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามเขาดูด้วยว่บาบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชียอยู่ในขุมไหนบ้างมีโทษประเภทไหนบ้างแต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็จะมาบอกกันตรงๆนะเวยนแต่เพียงรูป,รป,รปพูดเรียบๆเคียงๆว่าการกระทําอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตกนรกขุมนั้นขุมนี้เป็นตน้น แต่ถ้้พูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจมีความสะดุงใจแต่ว่าคนชั่วคนใจร้ายคนใจเลวอย่างปฏิวทัตหรือโกกาดิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทเนี้ยเอาฝันเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึกดีไม่ดียังโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมืองชอบสอน สอนพระพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิแต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอนพอลูกศิษย์ปฏิบัติเป็นนานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตืน่นเตื่นก็ไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดีเอานี่แกว่าอย่างนั้น แต่ผลนิสุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจ้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานอยู่ในอารหัตผลแต่ว่าท่านกับะอาจารย์ใหญ่ที่มีใจทริชนท่านไม่ได้อะไรเลยแล้วท่ายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงวันนรกขุมนี้ที่สุกสุนักบ้างแรงกาจิกบ้าง ท่านกล่าวว่าเพราะเราในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้ายโชยเขล้าเป็นพันไม่ประมาณในวาจาระวังให้ดีนะคร,รับวาจาเป็นของสำคัญคือไม่มีการประมาณในวาจาอยากจะว่ายอยากจะติอยากจะได้อยากจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจ แล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ด่าธรรนิติเตียงครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ว่าถ้าเจ็บใแพบให้เขาสะเทือนใจหรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เหลือนาไม่ว่าจะเป็นผู้เท่าผู้แก่เป็นแม่ที่ผู้ทรงศีลทรงธรรม เช,เช่นสมณะชีพรามพิสุสมเณรงก็ไม่เลือกด่าว่าตามชอบใจของตนแล้วไม่ได่าอย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาเขาอยากจะทําทตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่นนินทาคนน,น้นแคะคขคนนี้ตําหนิคนน้นว่าคนนั้นทําไม่ดีคนนี้ทําไม่ดีถ้าเขาไม่ทําอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บ,บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายี เป็นอาว่าปากไม่ดีอย่างนี้เพราะผลทุจริตอันหยาบชาทำไมอย่างนั้นจึงบันดาลให้มาเกิดในรกรกขมนี้เต้าสวยทุกเวทนาอย่างสาหาัสล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้วคนลงด่าอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาทิ่ยายอย่างนี้เป็นปกติมีความระมัดระวงสงสัยเป็นปกติ คิดว่าคนนั้นเขาจะว่าเราคนนี้เขาจะด่าเราคนนั้นเขาคิดประทุษร้ายเราอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรมกรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินตกรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์ถึงไม่จะบวชเป็นพระตลอดการตลอดสมัยก็ไปเอเวจีมหานรกถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบ,สบาย พระเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้วนี่ต่อไปก็เป็นนรกขุมที่สิบเขายมมาโลกิยญนรกนยังนะนี่ผมอยู่อีกคืนเดียวก็ถึงโลก,กันแล้วแต่ความจริงโลก,กันก็ต้องตรงกันไม่ก่อนคนนี้มันคงยังไม่ถึงขุมที่สิบมีนามว่ายันตาภาสานรก นลนรบคุมนี้เขามีไว้สำหรับลงโทษคนที่ทำร้ายคู่ครองเอาละสิบรรดาที่ชอบซ้อมผัวซ้อมเมียในะ่ระวังให้ดีนะแต่พระเราก็คงไม่มีเมียไม่มีผัวกันะเถอะเท่ามีไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่านี่เป็นเมียของเราจะซ้อมสมอะไรก็ได้เป็นผัวของเราจะด่าลเล่นสมอะไรก็ได้ ความจริงเยนดาเล่นมาไรมันก็ทําได้ยาซ้อมอะไรก็ทําได้ทําได้ตามสบายเพราะเป็นสิทธิของเราแต่ถ้าว่าพอตายแล้วทางนรกเขาก็ทําได้เหมือนกันเขาทํำยังไงเดี๋ยวดูพระบาลีก่อนท่านกล่าวว่ายมมาลกิยนรกขุมที่สิบเรียกว่ายมมาโลกท่านล่ายมมาโลกยมมาโลกนรกขุมที่สิบ ซึ่งเป็นขุมสุดท้ายมีชื่อว่ายันตะภาษาณนรกในนรกขุมนี้ปรากฏว่ามีภูเขาสองลูกเป็นภูเขานรกประหลาดคือเป็นภูเขาเป็นภูเขายนต์หันมากระทบกันเสมอๆเป็นจังหวะจังหวะดีเหมือนกันก็ว่ากระทบกันตลอดวันไม่ขาดระยะ พอสัตว์มาเกิดใน,นนรกนี้แล้วนานิยบา,านผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันใหญ่โตก็จับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้โยนใส่เข้าไปในระหว่างภูเขาโยนทั้งสองขั้นภูเขานารกทั้งสองนั้นกระทบก,กันเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าว่าอย่างนั้นเมื่อถูกแล้วสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเหลือแต่ จะเหลือเป็นปกติอยู่ได้อย่างไรพ่อโถ่สํานวนท่านให่จริงๆเมื่อก็บกเขาบ้านใหญ่มันก็ทบกันสัตว์มันก็แหลกก็เลวหัวก็แตกขาก็หักแขนก็หักกระดูกก็เล็ะไปตามๆกันละเอียดแม้นเนื้อหนังมันก็ไม่มีปนปี้ไปหมดเลือดก็ไหลโสมถ้าจะถามว่าตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่ตาย เมื่อกระทบเวลาร่างกายมันแหลกแหลกมันก็เกิดใหม่ทันทีพวกเขาก็เข้ามากระทบอีกเจบ็บเอาเจ็บก็ถึงตละเอียดไปหมดไอการละเอียดมันก็แย่อยู่แล้วเจ็บแสนที่จะเจ็บพอวกเขาแยกออกไปร่างกายเต็มเข้ามาตามเดิมไอเจ้าภูเขาเขาก็มากระทบกันอีกมันล่อ,อก,กันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นว่าไม่มีสางสายยิงกว่าเสิ้งกรรม นี่โทษทีเขาทำอย่างนี้มันก็แบบก็บซ้อมคู่ครองนั่นแหละถ้าซ้อมคู่ครองได้เขาก็ซ้อมเราได้แต่ว่ากระทา a นรกซ้อมไม่มีโอกาสที่จะโตโตโตต,ต,ตตอบได้อันนี้สำหรับท่านบอกว่าการที่สัตว์ทั้งหลายมาเกิดในที่นี้เป็นสัตว์นรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย์ หญิงชายที่มีใจบาปหยาบช้าชอบตีชอบด่าคู่ครองของตนด้วยอำนาจของความโกรธเช่นสามีเมื่อโกรธสัญญาของตนขึ้นมาก็ตีบ้างเตะบ้าง,างทุบบ้างทุบบ้างประหัตประหารบ้างด้วยกำลังด้วยกำลังกายหรือถ้าไมา่เช่นนั้นคนที่เป็นพัญญา เมื่อโกรธสามีขึ้นมาก็ด่าบับางควา้าไม้ไล่ตีมให้มีดไล่ฟันแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาอยู่แล้วเถยไอ้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสิมพีนรกไม่ย่อกนรกคมนี้ยังมาสะกิดเขาอีกแลาวบอกแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบชู้คบหาสามีพัญญาของคนอื่นตามชอบใจ ออไอเรื่องการเจ้าชูนี่มันย่องคำามาทั้งสองขุมนี่ซิมพีในรกก็ลงโทษคนเจ้าชูอยู่แล้วไอขุมนี่ขุมปากขุมทําลายคููครองนี่ก็ย่องมีการลงโทษเนื่องด้วยการเจ้าชูอีกต้องคิดเสียแล้วอันนี้ต้องคิดเป็นนั้นว่าเราไม่คิดกันดีกว่า ทำไมจะไม่ต้องคิดแต่คืนคิดมันก็ไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าอาศัยที่มีจริยาสามแบบนี้มื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้อย่างสาหัสเป็นอันว่าเรื่องราวของยมโลกยะนรกถ้าจะกล่าวกันไปพันนาให้มันถึงที่สุดกันจริงๆแล้วก็ท่านทั้งหลายสมองผุไปตามๆกัน ทั้งนี้พาะอะไรก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่านรกมารก็แปลว่าเร่าร้อนนี่จะพูดกันต่อไปถึงยมกิโลเยียนรกผมก็ว่าพูดได้เหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่พูดกันดีกว่าขอโทษไม่ใช่ยมโลกเยียนรกโลกันตนรกโลกันตนรกนี่เราต้องคุยกันใช้เวลามากหน่อยเอากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แต่ยังไม่จบเวลามันยังไม่หมดถ้าเวลายังไม่หมดเลิก,ก็เสียระเบียบเป็นอันว่าในเมื่อเวลามันยังไม่หมดเราก็มาคุยกันทึงเรื่องนรกว่าคําว่านารกเป็นแดนที่สร้างความเร่าร้อนถ้าหากว่าเราทั้งหลายเคยสร้างความชั่วมาในการก่อน วันนี้หาทางหลีกกรสักนิดหนึ่งเป็นนั้นว่านรกแต่และขุมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผมเข้าใจว่าท่านผู้รับฟังคงจะมีความรู้สึกว่าจะนรกนี่มันหนักมากยังไงยังไงก็ไม่พน้นแต่ว่าถ้าหากว่าท่านัายหลเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าจริงๆ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ไม่ต้องหนักใจเพราะอะไรเพราะว่าคำสอนที่สอนท่านมาท่านจำได้หมดไหมแล้วจำได้ปฏิบัติได้แล้วหรือยังถ้าปฏิบัติไม่ได้มันก็เป็นกรรมของสัตว์ผมเองก็มีสภาพเหมือนพยายมมันกัน พญาโยมท่านบอกว่าเวลาที่สัตว์นรกลงไปแต่ว่าสัตว์ตนใดท่านถามถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ถามถึงบาปถ้าไม่ปฏิเสธก็เป็นอนุวาท่านผู้น,นั้นมีบาปเช่นนั้นจริงถ้ามีการปฏิเสธก็ต้องถามว่าก็ต้องทราบว่าคนนั้นจับมาผิดตัว ในเมื่อเขาไม่ปฏิเสธค,ความชั่วดีเขาทำสแสดงว่าเขาทำจริงพระยาโยมท่านมีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณีตั้งใจจะโปรดบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ให้มีความสุขพ้นทุกข์เสียก่อนจึงได้ย้อนถามมาถึงกรรมที่เป็นกุศล ว่าอะไรบ้างที่เป็นบุญกุศลที่เธอทําไว้แต่ความจริงท่านก็ถามตามบัญชีที่ตนทําไว้นั่นเองถามหนึ่งครั้งคือถามตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ถามค่อยๆถามให้นึกได้รอบที่หนึ่งยังนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สองรอบที่สองนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สามถ้ารอบที่สามนึกไม่ได้ท่านก็บ,บอกว่าจนใจเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไปตามผลของกรรมก็เลยต้องไปสวัยผลในนรกนี่ถ้าหากว่าท่านทัง้งหลายเวลานี้ท่านประกาศตนเป็นสากขยบุตรพุทธจีนรสถเป็นลูกของพระพุทธเจา้ทาทั้งพระทั้งเลนทั้งครวัตผู้หญิงผู้ชาย็เหมือกันที่มาประพฤตธพรหมจันทร์คำว่าพุทธพรหมจันทร์แปลว่าพุทธรรประพฤติประเสร,ริฐ นี่แนวทางในการที่เป็นบาปอกุศลแต่และคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าพ้นไม่ได้แต่ว่าทางพ้นมีอยู่ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสรู้ถึงสุปฏิทิตาเทพบุตรเขาทำบาปหยากช้าในที่สุดมีโทษถึงอเวจีมหานรกแล้วออกจากเวจีแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวาร ผ่านยมโลกเยะนรกเป็นเปรตเว็สุรกายเป็นเสดชาฉันเป็นคนง่อยตามบอดหูหนวกเป็นคนบ้าแต่เทาว่าก่อนที่สุปฏิทิาเทพระบรจะตายกลับเอาใจไปนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมาสารสันดาสสัมมาสมัมพุทธเจ้าเขาแทนที่จะลงนรกก็ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ไปพบองค์สมเด็จประสงทันเทศโปรดอีกครั้งเดียวเป็นระโสดาบันเป็นอามาเรื่องนรกไม่ไปแต่ถ้าว่าหากว่าท่านนั้นหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผลเพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราเป็นนรกเสียก่อน ฉะนั้นท่านหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จประชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุขให้จิตมันต้องอยู่ในพรมีหารสี่ทั้งกลางวันกลางคืนอย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดีเดี๋ยวพ่อจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสือก เสียอะไรเสียก็ไปหาความที่กรรมที่เป็นอกุศลถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หนีไม่พ้นแต่ว่าท่านนั้นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็จเจริญกรรมฐานให้จิตมันทรงตัวเป็นกําลังฌานมีความไม่ไม่ประมาทในด้านของความดีถ้าทรงจิตอย,อย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ไม่กันฌานโลกี ถ้าทางที่ดีแล้วก็รักษากำลังใจไวส้สักนิดสะกิจใจไว้เสมอถึงสังโยชน์สามประการหนึ่งสก,กายะทะติทิมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตายและเราก็ไม่ประมาทในชีวิตมีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสยัยรักษาศินเป็นปกติไม่ยอมให้สีลขาดแม้แต่ตัวจะตาย เท่านี้ระบรนดาท่านนั้นหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกว่าประโสดาบันเป็นอันว่ณนรกทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสำหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสนิดอย่างแล้วก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสด์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาส,สนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อทีนี้ไปขบรรดาท่านนั้นหลาย ตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานและกรรมฐานต่อไป